เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มส้มปลากระพงของบินนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้คิดว่าเพื่อนๆต้องทำตามกันได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าทำง่ายๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Kruabaanbiz ค่ะ เมนูวันนี้นะคะบิทจะมาทำต้มส้มปลากระพงค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง จะมีปลากระพง1ตัวนะคะ วันนี้บิทใช้ขนาดประมาณ8ขีดค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ แล้วก็แช่ด้วยน้ำมะนาวนะคะ ล้างประมาณ 4-5 น้ำนะคะ ให้เมือกเหนียวๆเขาออกให้หมดเลย จะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะ ส่วนเครื่องที่โขลกก็จะมีพริกไทยขาว หรือว่าถ้าใครใช้เป็นพริกไทยดำก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีรากผักชี1ต้น แล้วก็กระปิ หอมแดง ข่านิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตะไคร้ซอยบาง เวลาเราโขลกจะได้โขลกง่ายๆ ส่วนเครื่องที่เราปรุงรสก็จะมีน้ำตาลโตนด ถ้าใครใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าเป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียก เกลือ น้ำปลา ถัดมาก็จะมีขิงซอยบาง ต้นหอมผักชีหั่นท่อน พริก ส่วนผสมมีแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเริ่มโขลกเครื่องกันก่อนค่ะ ไปทำกันเลย ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาโขลกเครื่องแกงก่อนนะ แล้วก็พี่ก็จะเลือกโขลกในส่วนที่มันโขลกยากๆก่อนนะคะ รากผักชี แล้วก็พริกไทยเม็ด แล้วก็ตะไคร้ข่านิดหน่อย ใส่ลงไปเลย โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ นี่นะคะละเอียดแล้ว แล้วเราก็จะมาโขลกหอมแดงต่อเลย แล้วเราก็ตามด้วยกะปิค่ะ ไปโขลกกะปิตามไปเลย เนี่ยค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ในส่วนของพริกต้มส้ม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ไปแกงกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ น้ำที่พี่ใส่ลงไปก็ประมาณ 600 ml นะคะ แล้วเราก็นำเครื่องที่เราโขลกไว้อะค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะมาปรุงรสก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำมะขามเปียก เครื่องแกงนี่คือน่าจะขาดอย่างหนึ่งคือขาดขมิ้นนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครมีขมิ้นก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ นิดหน่อยเนาะ ใส่สักประมาณหัวนิ้วโป้งนึงก็ได้ค่ะ เพื่อสีออกมาจะได้เหลืองสวย แต่นี่คือขมิ้นบิดไม่มี <laughs> ก็เลยใส่แค่นี้ แล้วก็จะใส่ขิงนะคะ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่เนื้อปลาลงไป เอาละค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ พี่ก็จะมาใส่เนื้อปลากระพงลงไปเลยนะ ใส่ตอนน้ำเดือดจัดนะคะ ถ้าใส่ตอนน้ำไม่เดือดเดี๋ยว มันจะคาวได้ ในระหว่างที่เราใส่เนื้อปลาลงไปนะคะเรายังไม่ต้องคนนะ หลังจากที่เราใส่เนื้อปลาลงไปแล้วนะคะเราก็จะรอให้ปลากระพงของเรานะคะสุกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ในระหว่างที่รอนะคะเราก็ช้อนฟองออกหน่อยค่ะเพราะว่า ฟองมันลอยขึ้นมานะคะแล้วก็ช้อนทิ้งให้หมดเลยนะ เอาละค่ะขั้นตอนนี้นะคะเนื้อปลานะคะก็น่าจะเริ่มจะสุกได้ที่แล้วบิ๊กก็จะมาใส่พริกลงไป แล้วก็จะมาชิมรสนิดหน่อยค่ะ ชิมรสก่อนนะว่าขาดเหลืออะไรเราได้ปรุงเพิ่มได้นะคะ
ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ กด Subscribe
ขาดเค็มนิดนึงค่ะเดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะ
ด้านล่างเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ
น้ำปลาเพิ่ม แล้วก็ขาดเปรี้ยว น้ำมะขามเปียก รสชาติของ ต้มส้ม ต้องมี3รสชาติค่ะต้องมีรสชาติของความเปรี้ยวนำแล้วก็เค็มตามแล้วก็หวานนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นของขิงออกมา เดี๋ยวชิมรสอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าได้รสชาติอย่างที่เราต้องการไหมชอบรสไหนปรุงรสนั้นนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มะขามเปียกเยอะๆเข้าไปเลย มาแล้วค่ะนี่แหละรสชาติของต้มส้มที่แท้จริงต้องเป็นรสชาตินี้บิ๊กก็จะมา ขั้นตอนสุดท้ายโดยการใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ นี่เลยค่ะแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ นี่เลยออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ต้มส้มปลากระพง สำหรับรสชาติถ้าใครชอบเผ็ดมากหรือว่าชอบเผ็ดน้อยชอบเปรี้ยวหวานเค็มอะไรอย่างนี้ค่ะก็สามารถปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปตักเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มส้มปลากระพงของบินนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้คิดว่าเพื่อนๆต้องทำตามกันได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าทำง่ายๆเลยค่ะ สำหรับรสชาติก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ ว่าถ้าใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถปรุงเพิ่มเติมได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรา และเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ